สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเทปปกเหล็กนะครับ ที่บอกว่าเป็นปกเหล็กสีทองทองเนี่ย อันนี้คือเหล็กนะครับ เหล็กแท้ๆเลยครับอ่ะเรามาดูกันครับ ซึ่งอัลบั้มนี้นะครับจะเป็นของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ชุดหน้ากากร็อกนะครับอ่ามีสปอนเซอร์เป็น พี ที นะครับหน้าปกนะครับของทางคีตานะครับผมแล้วก็ผลิตโดยบริษัท Oppa Trading นะครับอ่าชุดนี้ถ้าราคาปกจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับอ่ามาดูจุดขายกันเลยนะฮะอันนี้ครับเป็นแผ่นเหล็กครับสีทองแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีเงินนะครับหลายคนที่สะสมเนี่ยอ่าก็อาจจะมีคราบสนิมขึ้นแล้วนะครับแต่อันนี้ของผมยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับก็เก็บสะสมไว้อย่างดีนะครับอ่าแล้วก็มาดูฝั่งของปกอัลบั้มนะครับอันนี้จะเป็นกระดาษปกตินะครับซึ่งชุดนี้จะมี สิบ เพลงครับหน้า A หน้า B แบ่งอย่างละ ห้า เพลงนะฮะมาดูข้างในกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อร้องนะครับทั้ง สิบ เพลงแล้วก็เครดิตต่างๆนะครับว่าโปรดิวเซอร์คือใครนะครับใครอัดเบสใครอัดกีตาร์ใครคอรัสนะครับ sound design แล้วก็ engineer ต่างๆนะครับ อ่าส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรูปพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับแล้วก็สปอนเซอร์ก็คือ พี ที นะครับเรารักคุณคุณรักโลกรักเราอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นปกปกตินะครับอ่าแล้วก็ม้วนเทปนะครับอ่ะทีนี้จุดขายครับนี่ครับเวลาที่เราใส่หน้าปกอัลบั้มก็คือจะทับซ้อนมันอย่างนี้เลยครับ นี่แล้วก็ใส่มาอย่างนี้นะครับจะเป็นหน้ากากทองปกเหล็กครับอย่างนี้ฮะโอเครีวิวประมาณนี้ครับ